สวัสดีจ้า มาเฮ็ดกับข้าวเช้ากับยายเอ๋จ้า มื้อนี้ยายเอ๋ว่าสิเฮ็ดหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหมกหม้อเอาจ้ะ ยายเอ๋กะเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้ยายเอ๋สิใส่ใบบักกูด แล้วกะหัวผักหอม แล้วกะลูกโดดก่อนจ้ะ ยายเอ๋ก็สิใส่ตะไคร้กับพริกที่ยายเอ๋ตำไว้เนาะจ้ะ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็สิใส่หมูจ้ะ ยายเอ๋สิปรุงก่อนเลยเด้อจ้ะ ยายเอ๋สิใส่เกลือลงไปจักหน่อย ใส่รสดี ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่งจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้ะ เดี๋ยวยายเอ๋สิคนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันก่อนนะจ้ะ หลังจากที่ยายเอ๋คนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีละ ยายเอ๋ก็สิเปิดเตาจ้ะ ยายเอ๋ปิดฝาหม้อถิ่มไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดจ้า หม้อเดือดแล้วจ้า เดี๋ยวยายเอ๋ขอใส่น้ำปลาร้าอีกหน้อยหนึ่งจ้ะ แล้วยายเอ๋ก็สิใส่ข้าวเบือลงไปจ้า ยายเอ๋บ่ใส่ข้าวเบือพร้อมกันกับหมูกับผักกับหน่อไม้แต่ทีแรก เพราะว่ายายเอ๋ว่ามันขุ่น มันสิเฮ็ดให้หม้อเฮาไหม้เร็วแหมจ้าพี่น้อง ยายเอ๋ก็เลยมาใส่ทีหลังเอาจ้า เดี๋ยวรอให้ข้าวเบือมันสุกก่อนจ้า แล้วก็ซิมเบิ่งอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ข้าวเบือยายเอ๋ก็สุกแล้วจ้า ยายเอ๋ใส่น้ำปลาร้าไปสองรอบ ซิมเบิ่งแล้วแซ่บแล้วจ้า ขั้นตอนสุดท้ายยายเอ๋สิใส่ใบแมงลัก แล้วก็ใส่ใบผักหอมจ้า หมกหน่อไม้ใส่หมูของยายเอ๋ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาจ้า มากินข้าวเช้านำกันกับยายเอ๋จ้า จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ยายเอ๋ขอตัวไปกินข้าวเช้าก่อนจ้า สวัสดีจ้า